สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดปุ๊กลุกงานเข้าเจอจวกยับหมอปั๊มหัวใจช่วยแม่ฟื้นไม่ขอบคุณหมอแต่ขอบคุณพระเจ้าเรียกได้ว่าก่อนอื่นต้องขอส่งกำลังใจให้กับนักแสดงชื่อดังอย่างปุ๊กลุกฝนทิพย์หลังคุณแม่ล้มหัวฟาดพื้นจนสลบและหยุดหายใจไปกว่า10 นาทีจนเธอและครอบครัวต้องมาเผยปาฏิหาริย์มีจริงนั่งอธิษฐานจนคุณแม่ฟื้นอย่างไรก็ตามปุ๊กลุกได้พยายามสวดภาวนาวิงวอนขอให้แม่กลับมาและบอกว่าในความเชื่อของปุ๊กลุกและมั่นใจว่าพระเจ้าช่วยให้แม่กลับมามีลมหายใจพระเจ้ายิ่งใหญ่จริงๆปุ๊กลุกบอกอีกว่าตนเชื่อว่าคุณแม่จะฟื้นด้วยคำอธิษฐานของทุกคนและขอฝากชีวิตคุณแม่ไว้ในพระหัตถ์ของพระเจ้าตนเชื่ออย่างหมดใจว่าพระเจ้าจะทำให้คุณแม่ฟื้นและฝากทุกคนที่เป็นคริสเตียนช่วยกันภาวนาด้วยต่อมาโลกออนไลน์เกิดดราม่ากันสนั่นหวั่นไหวถึงทัศนคติของปุ๊กลุกที่แสดงออกมาเช่นเพจพยาบาลอยากลาบอกว่า CPR แทบตายสุดท้ายบอกขอบคุณพระเจ้านอกจากนี้บางคนยังมองว่าการที่ปุ๊กลุกจะไม่ขอบคุณแพทย์และพยาบาลรวมถึงบุคคลที่ปั๊มหัวใจช่วยคุณแม่จนฟื้นได้คงไม่มีใครว่าแต่การมาด่าแบบสาดเสียเทเสียแบบนี้ไม่สมควรเล่นละครมากไปหรือเปล่าถึงคิดว่าโรงพยาบาลและการทำงานของแพทย์จะเหมือนในละครสุดท้ายมีคนบอกว่าก่อนที่ปุ๊กลุกจะขอบคุณพระเจ้าขอให้ขอบคุณบุคลากรทางการแพทย์ก่อนเพราะทุกคนทำงานได้ไวมากปุ๊กลุกเหมือนอยากได้อย่างใจสั่งและถ้าจะต้องมาดูหน้างานห้องฉุกเฉินด้วยว่าเป็นอย่างไรไม่มีใครมายืนรอรับคนที่ไม่รู้จะมาถึงกี่โมงได้เอาเวลานั้นไปดูแลคนไข้ข้างในดีกว่าท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าววันนี้ขอบคุณครับ